ผลงานคุณยายจ้า อัปเดตการยกสะดุ้งผลงานของคุณยายอีกแล้วมื้อนี้พี่น้อง ปลาฝาจ้าปลาฝา บ่แม่นเต่าเด้อพี่น้องเด้อปลาฝาจ้า อุ้ยพี่น้องหมานแห้งจ้าคุณยายยกสะดุ้งได้ปลาฝาตัวบักใหญ่เลยจ้า ปลาห้วยบางอี พี่น้องปลาฝาห้วยบางอี อุ้ยเบิ่งหน้าตาของน้องบ่แม่นเต่าเด้อค่ะ ไม่ใช่เต่านะทุกคนแต่เป็นปลาฝาจ้าโตบักใหญ่เลยพี่น้อง ประมาณสองกิโลได้บ่น้อ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเริ่มแล้ว เริ่มติ้งแล้ว <laughs> น่ากลัวมาก จ้าเอน่ะเด้อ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 เงื้อคอขึ้นแล้ว ปลาฝาจ้าพี่น้องปลาฝาเด้อบ่แม่นเต่า ผลงานการยกสะดุ้งของคุณยายจ้าหมานค่ะคุณยาย ยกสะดุ้งหมานปลาฝาเด้อพี่น้องเด้อปลาฝาตัวปักใหญ่เลยจ้า อุ้ยขังใส่กะละมังไว้จ้าพี่น้อง ปลาฝาปลาฝาสองกิโลได้บ่นี่ยาย
มันสิได้นี่บ่ว่าแล้วสองกิโล
ไงเนาะสองกิโลเนาะ
สองกิโลกว่า
ใครสนใจทักแชทมาเด้อพี่น้องเด้อปลาฝาจ้าหมานคักคุณยายหมานคักพี่น้อง น้องปลาฝา
มันเฮ็ดหยังกินน่ะ